สวัสดีค่ะเพื่อน นี่ก็คือ หมูยอนะ หมูยอพริกไทยนะ อันนี้ก็คือ เบคอนนะเบคอน นกจะทำลาบกันเพื่อน ส่วนเครื่องก็มีผักชีหอมนะ อันนี้ก็คือหอมแดงนะ มีผักชีแล้วก็สะระแหน่นะมีเรียบร้อยนะ แต่อันนี้นกจะเอาไปทอดก่อนนะคะเพื่อจะผสมกับ ลาบหมูค่ะลาบหมูนะ เสร็จแล้วนกก็จะใส่นี่นะสมุนไพรนะ จะมีใบมะกรูดตะไคร้นะหอม กระเทียมนะนกจะผสมแป้งนะคะแล้วก็ลงทอดนะคะเพื่อน เพื่อที่จะโรยนะเป็นการโรยแล้วก็จะมีพริกทอดด้วยนะคะ หมูยอก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ กำลังทอดเบคอนค่ะเพื่อน นี่ก็คือกระเทียมนะคะ ก็ เหลืองเกือบได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนกก็จะเอาตะไคร้ ใช้ลงนะเพื่อน หอมจะลงหลังสุดนะคะ มีใบมะกรูดด้วยนะ ก็นกจะปรุงด้วย เป็นผงลาบสำเร็จรูปนะคะเพื่อน ก็ ไม่อยากให้ดูยี่ห้อเขาเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ใส่ทั้งซองแล้วก็ คือขั้นตอนเนี่ยก็คือใส่น้ำขลุกขลิกกับเนื้อสัตว์นะ น้ำตกก็ได้นะอันนี้นะ นกเคยทำทานครั้งหนึ่งแล้วอร่อยนะคะ อร่อยไม่ต้องปรุงเหมือนจะแทบจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ แต่แล้วแต่ว่าเราต้องคลุกเนื้อสัตว์ให้สุกก่อนนะคะแล้วก็เอาผงสำเร็จรูปเนี่ยลงไปคลุกนะคะแล้วก็ใส่เครื่องนะที่เราจะใส่นะแค่นั้นเองอ่ะเพื่อน ส่วนน้ำตกก็คือเราต้องทำ คือไปย่างไปกริลเนื้อเสร็จแล้วก็ มารวนกับน้ำนิดหน่อยแล้วก็มาปรุงด้วยเครื่องสำเร็จรูปนี้นะคะ แล้วนกก็จะตั้งน้ำ นกใส่น้ำคลุกคลิกนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็เกือบได้ที่แล้วนะคะ ผงลาบอันนี้นกอ่านดูแล้วเขามีทั้งมะนาวผงมีทั้งน้ำปลาอะไรทุกอย่างนะคะผสมมาหมดแล้วนะคะ ความเปรี้ยวเนี่ยได้จากของเขาได้หมดเลยนะคะนอกจากว่าเราจะชอบรสอื่นเพิ่มเนี่ยเราค่อยๆใส่ไปนะคะลองชิมดูก่อนนะเพื่อน อันนี้คือผงลาบนะคะเพื่อนนกก็เทใส่ จานเล็กๆแล้วนะคะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติเขาเนี่ยจะเปรี้ยวนำนิดหน่อยนะคะ ผสมคือรสชาติเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะ คิดว่า มีข้าวคั่วมีพริกมีรสเปรี้ยวมีหมดเลยนะคะเพื่อน แต่ถ้าเราทำเยอะเราก็เพิ่ม สัดส่วนของ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ไอตัวนี้เข้าไปนะก็คืออาจจะใส่2ซองอะไรอย่างงี้นะคะ ของเราเนี่ย แค่ซองเดียวก็น่าจะพอนะ เพราะลาบเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสลาบหรือน้ำตกนะคะเหมือนกันนะคะ อันเดียวกัน นกจะทำแบบว่าแบบแห้งๆนะเพื่อนไม่ทำแฉะนะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปิดไฟแล้วก็ปรุงรสเลยนะจะคลุกลงไปเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักใส่เครื่องปรุงทั้งหมดนะ เครื่องลาบสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะเพื่อน อันนี้ก็ปิดไฟแล้วนะคะ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็เติมพริกที่ของเราที่มีอยู่ได้นะคะเพื่อน คือข้าวคั่วหรือพริกเนี่ยเราสามารถเติมได้นะแต่รสชาติอย่างอื่นเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะทำให้พอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมเลยเลยค่ะเพื่อนรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ไงนะคะเขาถึงได้บริษัทเขาถึงได้เจริญนะร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาเนาะ บริษัทใหญ่นะคะเกี่ยวกับการปรุงรสทั้งหลายนั่นแหละ นะ ยี่ห้อนี้นะผงปรุงรสลาบยี่ห้อนี้ท่านเพื่อนๆคงจะทราบนะ เพราะว่าเราทำ YouTube เนี่ย <coughs> เราจะ ไปให้เห็นพวกแบรนด์พวกอะไรเนี่ยไม่ได้นะบางครั้งนะมันก็ผิดของเขานะผิดกติกานะอย่างเช่นแบรนด์กระเป๋าแบรนด์อะไรเงี้ยพยายามอย่าโชว์นะเพื่อนเพราะว่าอันตรายเหมือนกันนะฮะ บางทีก็แปลกนะแทนที่จะเป็นการช่วยเขาโฆษณากับเป็นว่า เราไปเอาของเขามาลงไม่ได้นะฮะ โอเคค่ะเดี๋ยวก็คงจะ ใส่อย่างอื่นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หมูยอแล้วก็เบคอนลงไปแล้วนะคะก็ผักต่างๆต้องจะลงนะคะ ผักเนี่ยเราอย่าให้ลาบหรืออะไร ที่เราจะปรุงเนี่ยอย่าให้เขาร้อนนะคะเพื่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยผัก จะสลดหมดนะคะจะไม่สวยไม่น่าทานนะคะ คือผักจะสุกนะคะ เพราะผักสุกแล้วจะไม่น่าทานนะคะ ก็มีผักนะมีกะหล่ำปลีผักกาดขาวมีแตงกวานะ เดี๋ยวนกก็จะเอา ตะไคร้ทอดนะโรยแล้วก็ มีกระเทียมนะ มีหอมนะ หอมทอดนะคะ หอมหอมชุยเลยค่ะ นี่ค่ะมีแคบหมูอีกนะคะเพื่อน ยัมมี่ยัมมี่มากเลยค่ะจริงข้าวเหนียวมีอีกนะคะ แต่ว่านกไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะ ข้าวเหนียวมีด้วยนะคะโห แซ่บแซ่บค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะเพื่อน ก็ทำถือว่าสูตรนี้ก็คืออาศัยสำเร็จรูปของเขาอะนะคะ คือของเขาดีแล้วก็ แนะนำเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเขาทำขายเนี่ย ถ้าเขาใช้สำเร็จรูปเนี่ยก็จะสะดวกนะคะสำหรับที่ว่าฝีมือจะได้ไม่เพี้ยนมากนะคะใช้ การทำอาหารว่าขนาดไหนขนาดไหนจะได้แบบ ได้เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะอย่างเช่นร้านอาหารควรใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ